สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวอีสานสิมาสอนลงทะเบียนฟาร์มบุ๊คค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเฮาโหลดแอปพลิเคชันฟาร์มบุ๊คหม้องสีเขียวๆนี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตัวสีเขียวๆเข้าไปในระบบ กดเข้าไปมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ค่ะพี่น้อง ขออนุญาตออกจากระบบก่อนค่ะนี่ ค่ะ นี่ค่ะมันก็จะเป็นขึ้นให้เราใส่รหัสนะคะพี่น้อง เฮาก็กดใส่รหัสของเฮาที่มันอยู่หน้าสมุดเขียวเฮานะคะพี่น้อง กดเข้าไป กดใส่รหัสเข้าไปเลยค่ะ กดรหัสทั้งเทิงกับทั้งใต้นี่มันสิเป็นรหัสเดียวกันนะจ๊ะพี่น้อง เฮาก็ใส่รหัสทั้งเทิงกับทั้งใต้อันเดียวกันสาวอีสานก็สิคัดลอกเอาง่ายๆค่ะพี่น้องมันจั่งบ่ได้กดดู แล้วก็มาวางใส่เลยค่ะพี่น้อง แล้วก็เข้าสู่ระบบค่ะพี่น้องตรงเขียวๆนะคะ เข้าไปเลย นะคะ อันนี้มันแบบสอบถามเฮาซื่อๆค่ะพี่น้องเฮาก็กดยังไม่เคยใช้ไปเลยค่ะ มันก็จะขึ้นชื่อของสาวอีสานแล้วค่ะนี่เฮาก็ขึ้นปรับปรุงทะเบียน เฮาสิเฮาสิปรับปรุงใหม่ปีใหม่เฮาก็ลงปรับปรุงทะเบียนค่ะพี่น้อง แล้วก็แจ้งปลูก นี่ค่ะแจ้งปลูกมันสิเป็นปีเก่าเฮาก็กดตรงลูกศรข้างๆนะคะพี่น้อง กดลูกศรข้างๆแปลงที่เฮาสิลงใหม่นี่ค่ะมันอันเดียวกัน กดเข้าไปเลยค่ะ ค่ะพี่น้อง ก็สิขึ้นให้เฮาเลือก พืชชนิดที่ปลูกพันธุ์ข้าวอิหยังค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ก็สิมีวันที่ปลูกเฮาปลูกมื้อใดเฮาก็เลือกวันที่เฮาปลูกลงไปค่ะพี่น้อง เดือน เดือนอิหยังที่เฮาเคยปลูกข้าวไว้แล้วก็พศพศนี่ล่ะค่ะ สองห้าหกห้า พี่น้อง ก็ มื้อที่เฮาคาดว่าเฮาสิได้เกี่ยวเฮาสิเก็บเกี่ยวมื้อใด ค่ะพี่น้อง เดือนใดที่เฮาเก็บเกี่ยวเฮาเคยเก็บเกี่ยวในเดือนใดค่ะพี่น้อง แล้วก็ปีคือเก่าจ้ะ เนื้อที่ปลูกค่ะพี่น้องเฮาปลูกจักไร่ ผลผลิตที่คาดว่าจะได้รับนี่คือ ของสาวอีสานสิบเจ็ดไร่สาวอีสานก็สิบเจ็ดคูณสี่มันก็สิเป็น เป็นกิโลค่ะพี่น้อง ประเภทประเภทเป็นเกษตรแบบใด นี่ค่ะเกษตรเฮาเฮ็ดเกษตรแบบใด เกษตรทฤษฎีใหม่ผสมผสานอิหยังก็ว่าไปค่ะพี่น้อง ค่ะบัดนี้เฮาก็ออกไปก่อน อันนี้เฮาบันทึกก่อนนะคะพี่น้องนี่บันทึกตรงเขียวๆก่อนอย่าฟ้าวออก <laughs> บันทึกตรงเขียวๆบันทึกไว้เสร็จแล้วบ่ค่ะบัด บันทึกเสร็จแล้วก็ออกตรงลูกศรนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ลูกศร ออกก่อนสิไปใส่ภาพแปลงค่ะพี่น้องนี่ หม่องปรับปรุงทะเบียนคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องนี่เขียวๆ ถ้ากับถ่ายภาพแปลง นี่มันสิเขียนคำว่าถ่ายภาพแปลงค่ะพี่น้องเข้าไปแล้วก็ปีที่เฮาลงไว้บางหันจะขึ้นแล้วเด้ค่ะในปีหกห้าเนี่ย สองห้าหกห้าเนี่ยถ้าก็กดตรงรูปกล้องนะคะพี่น้อง นั่นเห็นว่ามันขึ้น ถ้าผู้ใดท่านได้ถ่ายมันก็สิให้เฮาถ่ายหม่อง ถ่ายภาพแปลงข้างล่างค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ถ่ายภาพแปลงเฮาก็กดเข้าไป ถ้าเฮาไปถ่ายไว้แล้วมันสิขึ้นแกลเลอรี่นี่เฮาก็ เข้าเข้าไปคำว่าแกลเลอรี่เนี่ยค่ะ มันสิขึ้น มันสิขึ้นให้เฮาหาภาพที่เฮาถ่ายไว้ ถ้าเฮาทันเคยถ่ายก็กดกล้องค่ะพี่น้อง บัดนี้เฮาอยากรู้ว่ามันขึ้นแล้วไปเฮาไปกดติดตามดูค่ะพี่น้องเนี่ย ติดตามหม่องเขียวๆข้างๆเนี่ย กดเข้าไปเบิ่งเลยค่ะ ว่ามันขึ้นแล้วไป ว่ามันสำเร็จไป นี่ค่ะ เห็นว่ามันขึ้นแล้วค่ะพี่น้องนะ สองห้าหกห้านะคะ เสร็จสมบูรณ์แล้ว ส่ำนี้ก็เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ลงง่ายๆค่ะ คันบ่เข้าใจอิหยังก็ทักมาถามสาวอีสานได้เลยละค่ะ ปีหน้าเฮาจั่งสิเฮ็ดเองได้ค่ะพี่น้อง จ้าสำหรับคลิปนี้สาวอีสานสิไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ